สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะทางช่องน้องเอพารวยก็มีเลขในกล้วยนะคะ ชัดมากเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะ มันแปลกนะคะเพราะมันออกตรงกลางนะคะท่านผู้ชมอันนี้นะคะก็เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าเห็นตัวเลขอะไรนะคะ บุญวาสนาคนเราไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนแอดมินก็เห็นสี่เก้าสาม สี่ห้าสาม เก้าสาม ห้าสาม สี่สี่อันนี้ก็ซื้อบนล่างนะคะถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อันนี้นะคะจะซื้อก็ให้ซื้อตามที่กำลังมีนะคะอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนแอดมินก็เอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะสนับสนุนรัฐบาลนะคะแล้วก็มาต่อที่เลขคนเฝ้ากระท่อมปู่สวงนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ได้ ฝันได้สี่เก้า สี่เก้าสี่นะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมก็ฝันต่องวดเลยนะคะก็ฝันได้ ว่าปู่สวงให้ไปหยิบกระสอบนะคะก็เห็นเลขหนึ่งศูนย์สามห้านะคะอันนี้นะคะ แอดมินก็เลยจับคู่ให้หนึ่งศูนย์สามห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สาม หนึ่งสาม หนึ่งห้าอันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองจับคู่เอานะคะ เป็นแนวเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขคำนวณคุณตานะคะก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะอันนี้เขาบอกก่อนนะคะเป็นแนวทางถ้าชอบก็จัดนะคะงวดที่ผ่านมาคุณตาก็คำนวณเข้าสามตัวตรงๆนะคะงวดนี้ก็มีห้าสี่สี่ หกสี่สอง เก้าสามสอง เจ็ดหนึ่งสอง ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าสี่สี่ หนึ่งหกหก เก้าเจ็ดห้า เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสาม สองห้าแปด สี่สอง ห้าสาม สี่สี่ ห้าเจ็ด เก้าสาม แปดสาม สอง หนึ่งสอง หกศูนย์นะคะอันนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะแอดมินก็เอามานำเสนอให้เท่านั้น อ่าถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะ